สวัสดีครับ มาพบกับคุณอาพาไปนะครับ วันนี้ผมพามาคาเฟ่ชิคๆที่หนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็คือ The Cottage ร้อยเอ็ดนะครับ The Cottage ร้อยเอ็ดนะครับ จะออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปทางอำเภอวาปีปทุมนะครับ ก็ตรงนี้เป็นตำบลขอนแก่นนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้น่าจะเป็นบ้านหนองคูขานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ บรรยากาศก็จะเป็นในแนวของ cottage แต่งในคลาสสิกคลาสสิกนะครับ นี่ก็เป็นประตูที่แบบว่าออกแบบมาพอดีลงกลอนไว้นิดนึงครับเชิญเข้ามาข้างในครับ เข้ามานะครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ ผมเคยได้คุยกับท่านเจ้าของนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนของบ้าน แล้วก็ได้แบ่งส่วนหนึ่งออกมาทำที่จะเป็นคาเฟ่นะครับ เพื่อจะให้คนมาตอนแรกๆเนี่ยก็อาจจะเปิดเสาร์อาทิตย์ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเปิดวันธรรมดาด้วยหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารนะครับ ในส่วนของอาคารก็จะมีร้านกาแฟอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าผมจะพาดูข้างนอกก่อนเนาะในมุมที่ถ่ายรูปตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนั่งเล่นสบายๆนะครับ ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยเวลาประมาณบ่าย3โมงนะครับบ่าย3โมงในหน้าหนาวนะ อากาศฟินๆสบายๆเลยแหละครับ สดชื่นเขาก็ทำมุมไว้ให้ถ่ายรูปแบบว่าสไตล์สวนอังกฤษนะ หมายถึงว่าก็จะเป็นแบบที่แบบว่าออกแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อยดูฝั่งทางนี้นะครับ นี่ก็คือไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่เป็นบ้านเล็กเล็กๆน่ารักนะครับ ที่จะทำไว้ให้คนเข้าไปนั่งถ่ายรูปนั่งจิบกาแฟ วันนี้อากาศดีครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมนะครับพักผ่อน ตรงนี้ถ้าช่วงเย็นๆก็คงจะบรรยากาศดีนะ บ่าย3โมงแดดอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็พามาให้ดูนะครับ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านเล็กนะครับ ส่วนบ้านเล็กจะเรียกว่าเขาจะติดป้ายเป็น General Store เนาะ ข้างในก็จะมีโต๊ะอยู่นี่นั่งเดี่ยว นั่งเดี่ยว โต๊ะหนึ่งโต๊ะกลางนะครับ แล้วก็มีโต๊ะนี้ โต๊ะนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆ สไตล์บ้านนะครับผม เข้ามาก็รู้สึกอบอุ่น แป๊บหนึ่งจะขอผ่านหน้ากล้องไปนิดนึงครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่เป็นพี่น้ำค้างนะครับ มาด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้ำค้างเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของที่นี่
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
สวย วิวสวย
สวยวิวสวย
ชอบค่ะร้านสไตล์นี้
สไตล์นี้ปกติเวลาไปตามจังหวัดต่างๆ
ใช่
ก็ได้แวะคาเฟ่บ้าง
ๆ บ้าง
บ้าง
ค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดก็มีหลายคาเฟ่อยู่
หลาย ใช่ค่ะ ได้ไปมาหลายที่เหมือนกัน
ไปมาหลายที่
แต่ตรงนี้มันอาจจะมีพื้นที่
พื้นที่มีพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะมีพื้นที่กว้างขวางโต๊ะนั่งด้านนอกอะค่ะ
ครับ ครับ
มีหลายมุมให้ถ่ายรูป
แล้วก็อากาศที่ว่าวันนี้สบายสบายสบาย
ตอนนี้ใช่ด้วยอากาศด้วย ก็เลยแบบสบายมาก
นะครับ สบายมากก็เหมาะกับสำหรับอาจจะหน้าร้อนก็อาจจะร้อนไปนิดนึงแต่ตอนนี้อากาศหน้าหนาว
อา ใช่
เย็นแต่เย็นไม่มากนะครับ ก็ประมาณสัก
ค่ะ 20 นิด ๆเนาะอืม
20 องศาได้เนาะโอเค
มีลม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมอื่นๆนะครับผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาครับ โอเค ในส่วนของตรงนี้ถ้าเดินผ่านมาทางเดินนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นทางเดินเข้าไป ข้างใน เนาะ โอเค เนี่ยผมชอบมากเลยที่บ้านจริงๆก็ปลูกนะครับเขาฤาษี แต่ว่าปัจจุบันไม่รู้จะไปไว้ไหนแล้ว เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านน้อยลง นะนี่ก็เป็นเฟิร์นสบายนางแบบว่าปลูกได้สมบูรณ์มากๆครับ นี่จะเป็น ส่วนของระเบียงโซนที่นั่งภายนอกนะครับ ก็จะติดธงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นธงสหรัฐอเมริกา USA นะครับ นี่ครับแล้วส่วนข้างในก็จะเป็นที่นั่ง มุมนี้ใครนั่งถ่ายรูปก็จะสวยงาม ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้เสียงเพลงมันดังมาก เรามาดูฝั่งทางนี้ก่อนครับ มีที่นั่งที่เป็นระเบียง ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ จะบอกว่าถ่ายรูปออกมาได้สวยมาก เพราะว่าพื้นเขาจะเป็นสีขาวมันก็จะเหมือนเป็น reflect ให้เรานะครับ ไม่ต้อง หมายถึงว่าถ่ายออกมาก็อาจจะเอารูปไปใช้ได้เลย แล้วก็มีที่นั่ง เรียบๆง่ายๆสไตล์ เขาเรียกสไตล์คลาสสิกครับ หมอนอย่างเงี้ยก็ออกลายดอกไม้ดอกไม้นะครับ ผมลองถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าเองก็จะยังมีพื้นที่ที่จะทำได้เพิ่มอีกนะครับ ถ้าเผื่อรองรับลูกค้าที่มากขึ้นนะครับ เป็นสนามหญ้าด้านหน้า เห็นมีลูกค้าบางรายนะครับ ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่เหมือนกันถ่ายออกมาแล้วก็รู้สึกสวยงามด้วย เพราะว่าตรงนี้มันบรรยากาศค่อนข้างสงบนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้พาเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวผมพาดูด้านนอกก่อนครับ คราวที่แล้วมานะครับมีเจ้าน้องน่าจะเป็นน้องจูดี้นะครับมาทักทายแต่ตอนนี้เหมือนน้อง ก็จะ นอนพึ่งแดดนะครับอากาศดีจูดี้ครับ จูดี้ มา น้องน่ารักนะครับก็คือน้องอาจจะอายุมากนิดนึงแต่ว่าน้องก็แบบว่า friendly ขี้เล่นนะครับผมตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะผมคิดว่าถ้าเผื่อเขาปลูกต้นไม้แล้วก็ทำซุ้มขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าบรรยากาศก็น่าจะดี น้องจูดี้นะครับโอ้ขี้อ้อนแต่น้องอายุเยอะแล้วครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับในส่วนของด้านหลังก็จะทำเป็นรั้วออกไปทางด้านหลังนั้นก็จะเป็นบ้านของเจ้าของนะแล้วทางตรงเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำครับ นี่ครับ โอเค นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของข้างในนะครับซึ่ง เป็นเคาน์เตอร์ที่จะสั่งกาแฟตรงนั้นก็จะมีมุมถ่ายรูปที่เป็นโต๊ะ มีเปียโนนะครับผมตกแต่งสวยๆข้างในครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับนี่ก็คือทางขึ้นอาคารที่จะเป็นในส่วนของร้านชงกาแฟนะครับที่จะเป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะนะครับตรงนี้บอกเลยถ่ายรูปสวยมากๆเพราะว่าแสงเข้าทางด้านข้างแล้วก็พื้นจะเป็นสีขาวนะครับเราเปิดเข้าไปดูข้างในกันครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3นะครับที่ผมมาที่คาเฟ่แห่งนี้ เดิมแรกๆก็ข้างในก็อาจจะยังไม่ได้ติดแอร์นะครับเพราะทางเจ้าของก็บอกว่าเริ่มทำจากความใจรักนะครับผมปรับปรุงจากบ้านนะครับผมมาเป็นคาเฟ่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าถ่ายรูปเล่นอีกที่หนึ่งก็คือจุดที่เป็นเปียโนนะครับประดับประดาก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นสไตล์คอตเทจนะครับ ช่วงที่ผมมานี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เป็นปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับจะเข้าเดือนธันวาคมแล้วก็ตกแต่งธีมคริสต์มาสปีใหม่นะครับก็ได้บรรยากาศอบอุ่นสไตล์อังกฤษนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปผมว่าชอบแน่ๆครับที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายแล้วก็ผู้คนก็ไม่ได้พลุกพล่านด้วยครับ ก็เลยถ่ายมุมหลายๆมุมมาให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายคาเฟ่สายเช็คอินต้องมาถ่ายรูปนะครับตัวม่านตัวนี้ก็ช่วยกรองแสงแล้วก็ทำให้แสงนุ่มนวลดูอบอุ่นได้เป็นอย่างดีครับ นั่นก็คือบรรยากาศโดยรวมของภายในอาคารนะครับ ครับวันนี้ก็พามาเที่ยวคาเฟ่ที่นั่งสบายๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ The Cottage 101 นะครับ ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ขอฝากคุณอาพาไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยครับบ๊ายบาย สวัสดีก่อนครับ